1 2 3 กำลังต่อกันอยู่เลยครับ
ช่างมัน
นี่ วันนั้นที่เราเห็นเป็นโครงนะ ตอนเนี้ย เนี่ยเราใส่กลับแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะปาด เพิ่งไปซื้อกาวมานะครับ นี่
ครับ
เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะปาดอย่างนี้ ขีดแล้วปาด ในโค้งเว้าที่เราอยากได้ ปาดไปก่อนเลย พอไปถึงร้านภายในเนี่ย เรื่องลวดลาย เดี๋ยวเราดีไซน์กันใหม่
ต้องไม่จุดแล้ว
รับรองว่าสวยงาม
ความไปความคง ความนี้
ที่เราบอกไปว่าเนี่ย ซูมดูใกล้ๆเลย ว่าสลักประตูนะครับ เสีย อันเก่ามันอยู่ไหนพี่ปุ๊
มันใส่อย่างนี้
นี่เห็นปะ
มันคลอด
นี่ครับ
เห็นไหมมันคลอดมันเป็นเงี้ยเนี่ย มันกินมันสึกเลย
เห็นไหมกินจนสึกหมดแล้วเนี่ย
แล้วของใหม่มันจะ
เนี่ยทำให้วันนั้นเวลาโยกมันเป็นอย่างเงี้ย
ของใหม่มันจะไม่ว่ามันจะตรงหมดมันจะไม่คลอด
อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ใส่ กระจกมองข้างแบบที่มันเป็นเกลียวแล้วอยู่บนนี้แล้ว เราก็อยากเอาออกด้วยนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เลย นี่อันนี้ไม่ใช่อะไรนะกันไว้ เดี๋ยวเวลาค้อนเผื่อพลาดนะครับ นี่ครับของชุดของเราอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของมินิ นี่ครับ เราจะทำสีนี่ครับดูในส่วนของการ ทำถังน้ำมันของเรา นี่ เห็นไหมครับ เราลูกลอยมานี่ลูกลอยไมตี้เอ็ก นี่เรามาร้านทำมอไซค์ นะครับ
คันหัวเลยเนี่ยพี่
เฮ้ยเราได้อยู่แล้ว
ต้องมาเรากำลังแบบ
เห็นไหมครับ นี่ลูกลอย เราไปดัด เห็นไหม ฝาถังอยู่ฝั่งนี้ ฝาถังไม่ต้องสูงนะครับ
ที่พักผมทำเองนะโต๊ะตัวนี้
ครับแล้ว นี่ใช่ไหม นี่
ฝาไหม
กึ่งเลย นี่ แจมไป นี่ลงนี่ โอ้ นะ ไม่เหมือนใครเพราะไม่มีใครอยากเหมือนเราใช่ป่ะ เราต้องไม่เหมือนใคร
นะแต้มจะส่งให้น้องตัด
แจม เรามันมวยวัดนอกตำรานะครับนี่กะว่าจะวางเลยเอาเป็นถังในตัด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะจะเอาเป็นที่ดับเพลิงนี่แหละ เดี๋ยวทำ prop ให้มันเป็นในตัดอยู่ตรงนี้นี่ สไตล์เรานะครับ
นี่ไม่เอามาข้างล่างหรอ
ไม่พี่ปิวเดี๋ยวหาตัวครอบ
อ๋อ
ไม่เราคำนึงถึงเวลานี้ครับนี่เอากล้องมาซูมดูเลยเนี่ย
เวลาจะเซเว่น
ใช่เวลา service นี่เวลาเราจะถอดตัวลูกลอยเวลามันเสียนะครับลูกลอยนี่ก็ไม่ใช่ของโฟกนะอันนี้ของ Mighty X นี่ฝาน้ำมันนี่ของ Vigo นะครับนี่ ซึ่งเราไม่รู้อ่ะ เราชอบแล้วก็ เป็น High Quality ด้วยนะครับแล้วก็สวยงามสำหรับเราด้วย
ตัวนี้หมอตัวนี้เป็นไงหมอ
รับรองว่าไม่มีทางที่
ตัวนี้
นี่อยู่นี่ที่ ไม่มีทางที่สนิมจะได้ก้ำกลายเรา รถพังอ่ะหางยังอยู่อ่ะ100 ปีครับมา นี่ครับ หลังจากที่วันนี้เรารอคุณเจโกะไม่ไหวแล้วเพราะว่าไปเล่นดนตรีแล้วก็ไปโรงเรียนสอนดนตรี ให้ดูเองเลยดีกว่านี่ครับ นี่ ที่ทำไว้ทั้งหมดนะครับตอนนี้คืบหน้าถึงขั้นตอนนี้แล้วผมเปิดให้ดูทีละขั้นเลย เปิดให้ดูกัน ครับนี่เป็นไง จับแมวไหม ว้าว นี่ครับนี่ครับ น้ำมันอลูมิเนียมเรา ครับแล้วก็เก็บเดินสายไฟเลยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตกแต่งกันอีกหน่อยนี่ครับเปิดถังน้ำมันก็เปิดตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นลูกลอยนะครับ กระจกใส่ไปแล้วนะครับสวอนเน็กแล้วก็ประกอบพวก งานระบบไฟทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว นี่มาดูนี่ครับ ดูข้างนอกก่อนแล้วกันนะ ส่วนล้อที่เราเคยบอกไว้ว่า เราเอาข้างหลังย้ายมาใส่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ที่เห็นเป็นสีนี้เพราะว่าเราเอาของอีกคันหนึ่งมา ใส่ก่อน เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะ ไปที่โรงกลึงกันแล้วเราจะปรับ ให้ ขยายเติมหน้าล้อนะครับเติมแล้วมันออกมาอีก2 นิ้ว แล้วมีออฟเซ็ตแล้วก็นี่ครับมันจะเต็มซุ้มพอดี เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปส่งโรงกลึงกัน ครับ วางนี่ก่อนวางนี่ก่อน เดี๋ยว อ่ะ ไฮไลท์ด้านหลัง ยังแจ่ม ดูครับ นี่ เราก็ไปปรับท่อกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลืองานนี่ครับ เปิดเผยโฉมหน้าของเครื่องยนต์ของเรากันนี่ แดมแต้มแต้มแต้มนี่ อะไรครับ ยังไงครับ ไม้กาลาดไม้รูกฎกติกาของเรา นะครับเรียบร้อยแล้วก็ ไปเอาตัวนี้ไปนะครับนี่ ตัดแบตเตอรี่ไว้ข้างหลัง เดี๋ยวอันนี้จะดีไซน์เป็นตัวชุดพวกเครื่องมือนะครับ ฟังเสียงหัวใจกัน เต้นครั้งแรกกันแล้วครับมา ลองดูครับ 1 2 3จี๊ดอ่ะ ครับ แจม ครับ เดี๋ยวเก็บดีเทลพวกรายละเอียดให้ นี่ครับ
ลบ
ไอ้ตรงนี้เท่าเดิมเอาไอ้เนี่ย
ไอ้หน้าเราเดิมแต่เอานี่ออกไป2 นิ้ว
2 นิ้วมันก็จะเป็นออฟเซ็ตนี่เลยฮะถูกปะปะ ดูแล้ว
มันต้องจิกตรงเนี้ย
ใช่ นี่แล้วก็
จบ
นี่รถเต่า ล้อหลังไม่เต็มซุ้มเลย นะฟังเสียงหัวใจไปแล้วนะครับเรียบร้อย โอเค ขออนุญาตปิดให้ดูนะครับนี่ ก็อย่างที่ทราบในเรื่องของเหตุและผลนะครับว่าทำไมเราถึงไม่เลือกใช้สปริงใช้ขาค้ำเพราะว่า เราต้องการให้มัน เวลาเราปิดอ่ะเราต้องการให้มันลงเสมอแล้วก็ไม่ต้องการให้ ซ้ายขวาแล้วทำให้โครงสร้างพวก ทางฝากระโปรงหน้าหลังมันบิดนะครับ นี่ ดูครับ อาจจะไม่เหมือนใครนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นสไตล์เรานะครับ ล็อกแล้ว ปิด ดูนี่นะครับ สำหรับงาน ด้านในนะครับ นี่ แต่นี่เราเอามาซ่อนไว้นี่นะครับ <laughs> อันนี้หลอกไม่ใช่วิทยุนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเขาเรียกว่า ไฟหน้าแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วน ตัวไฟสูงต่ำเราซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ เราก็ไม่อยากให้มันรกอยากให้มันมีความมินิมอลเรียบง่าย แล้วก็แอบซ่อนฟังก์ชันไว้ในสิ่งที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบนะครับ นี่พวกนี้ custom ปุ่มนี่ จะซูมดูชัดๆนะ ไม่ใช่ของแท้นะเพราะของแท้แพง เราเอาหัว ของฝาหม้อ พวกกุ้งโอ่งวุ้นเส้นเรามาทำพ่นใหม่ นะครับ นี่ ส่วนภายในตอนนี้เสร็จทุกอย่างแล้ว วาดโครงสร้างของเบาะไว้เรียบร้อย แต่แอบตัดไปอีกนิดนึงนะ ตอนแรกมันเกินมาประมาณนี้ เราย่นลงมาอีกนะครับ ซึ่งเราอยากได้งาน เป็นแบบ bucket seat โบราณ แต่ว่าอยากให้มันปรับได้นะครับ เห็นไหม ก็จะเอื้อมนะครับ สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ส่วนโครงประทุนนี่ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราไปทำ powder coat มาหมดแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตเคยปิดเปิดไปให้ดูแล้วแหละไม่ต้องปิดแล้ว จะไปทำภายในแล้วนะครับ แล้วก็ สีสันของเบาะที่เราเลือกไว้เรา อยากได้เป็นไม่ใช่ PVC นะ เราอยากได้เป็น PU แบบเนี้ย แต่คงเลือกโทนที่มันเข้มกว่านี้ให้มันเข้ากับเจ้าตัวพวงมาลัยนะครับ ให้มันดูเป็นเหมือนโซฟาพวก antique ที่มันดูโบราณโบราณนะครับ เก่าๆแล้วก็ยับยับนิดๆนะครับ นี่ให้มันมีลอนตึงๆประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวไปทำภายในกัน นะครับ ส่วน position การนั่ง ให้ดูกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้ พวกชุดแต่งพวกหัวเกียร์ครอบเกียร์อะไรนี่เราส่งไปทำแล้วนะครับ เดี๋ยวชุดมาเสร็จปั๊บเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูกัน นี่นะ กดเบาะลงไปเตี้ยๆนะครับ นี่เดี๋ยวมี พวกกระจกพวกอะไร งานมันตอนนี้ก็เรียกได้ว่าประมาณ 7-80%แล้ว เหลือเก็บ detailing ให้เรียบร้อยแล้วเราเหลือเวลาไม่กี่วัน เพราะว่าเราจะไปเปิดตัวกันที่งานBangkok Hot Rod นะครับ 17 ถึง 18 พฤษภาคมนี้ที่ อิมแพคเมืองทองธานีนะครับ ซึ่ง ก็ น่าจะเป็นแหล่งรวมตัวของ builder คนสร้างรถทุกๆคนนะครับ ที่มารวมตัวกัน ซึ่งเราก็เคยไปที่งานแห่งนี้มาแล้ว แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยคันเนี้ย มันน่าจะ match มันน่าจะเป็นมุม custom ที่มันไม่ค่อยเหมือนใครด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยว รอกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะไปกันที่ ร้านเบาะภายในนะครับ ไปส่งแบบ พวกเบาะแล้วก็เดี๋ยวไปลงกลึงไปอะไรจัดการธุระให้เสร็จ เนี่ย อมดำ งานประกวด เนี่ย โอ้ยอย่างนี้สวยว่ะ นี่มันไอ้นี่มันออกแดงเยอะสุด
นี่สีนี้
นี่ เห็นไหมนี่มันออกแดงไปหน่อย สวยเลย
สวยไม่สวย
สวยสวยกว่าครับ
มันดูดีนะดู
นี่ ไม่มันดูเข้ากับไอ้นู้นครับ
มันเป็นโบราณ
แจ่มเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เฮียก็ปิดร้านแล้ว
ไม่เป็นไร
นี่ครับ โอ้แจ่มเลยป๋า นี่ที่ป๋าจะเย็บคือมีไอ้นี่ซ้อนอีกชั้นหนึ่งใช่ป่ะ ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้คือตัวลูกฟูกเนี่ย เสร็จแล้วอย่างที่คุณอยากได้เราก็จะหนุนข้างในนี่ทีนึงมันก็จะ
อ๋อ นี่สิ่งที่เราต้องการถ้าดูด้านนี้นะเราต้องการความตุ๋ยตรงเนี้ย ให้มันเป็นโค้งรับ
ใส่ข้างในนี้ไง
อ๋อโอเค
ตอนนี้ถ้าไม่มีมันก็เรียบใช่ไหมฮะทีนี้เราก็เดี๋ยวเราเย็บเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปมันก็จะเป็นนูนๆขึ้นมา
ใช่ โอเคโอ้นี่ได้ตาม ที่ต้องการเป๊ะเลยโอ้นี่ครับดูดิ มาโค้งนี้โค้งนี้เนี่ยผมชอบโค้งนี้มากเลย นี่
จริงๆมันต้องตรงมันจะโค้งกว่านี้
ใช่ป่ะครับ
มันจะโค้งกว่านั้นอีกถ้าตกขึ้นแต่เนี่ยมัน
เนี่ยเราเวลานั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย
นี่ลูกฟูกแล้วมันจะ
ได้ลองก่อน มันมีหนุนวิ่งมาอีกนิด จำอ่ะรับรองว่า มันจะเริ่มเป็นรูปร่างกันแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าครับ ภายในน่าจะเสร็จกันแล้วเราเตรียมตัวไปประกวดกัน ติดตามตอนต่อไปได้ ครับ
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม